ข่าวเศร้าที่สะเทือนใจใครหลายคนในวงการบันเทิง เมื่อพระเอกหนุ่มขวัญใจมหาชน บอยปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์ ได้ออกมาแจ้งข่าวการจากไปของคุณแม่สุดที่รัก คุณแม่งามทิพย์ ในวัย 69 ปี ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยข้อความสั้นๆ แต่กินใจว่า คุณแม่เดินทางไกลแล้วครับ เรียนเชิญทุกท่านมาส่งคุณแม่ครับ ซึ่งทันทีที่โพสต์ออกไป ก็มีเพื่อนพี่น้องในวงการ รวมถึงแฟนๆ เข้ามาแสดงความเสียใจอย่างล้นหลาม สาเหตุของการจากไปในครั้งนี้ คนใกล้ชิดครอบครัวฉัตรบริรักษ์ได้เปิดเผยว่า คุณแม่งามทิพย์ป่วยด้วยโรคมะเร็ง และรักษาตัวมาสักพักแล้ว แต่เลือกที่จะไม่บอกใคร นอกจากคนในครอบครัว เพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง แม้กำลังเผชิญกับโรคที่หนักหนา แต่คุณแม่ก็ยังใช้ชีวิตปกติ และมีลูกๆอยู่เคียงข้างตลอด โดยเฉพาะน้องวันใหม่ ลูกสาวคนเล็กที่ผูกพันกับคุณแม่มากเป็นพิเศษ หลายคนอาจยังจำได้ เมื่อ 20 ปีก่อน บอยปกรณ์ก็เคยต้องสูญเสียคุณพ่อ เลอพงษ์ไปจากโรคมะเร็งตับเช่นกัน ซึ่งบอยเคยเล่าไว้ในรายการหนึ่งว่า คุณพ่อคือทุกอย่างของเขา ในตอนนั้นเขากำลังเรียนอยู่ปี 2 และต้องถูกปลุกขึ้นมากลางดึก เพื่อรับข่าวร้าย เขาเดินไปบอกแม่ทั้งน้ำตา และนั่นคือครั้งแรกที่คำว่า ฝันร้าย กลายเป็นความจริง พ่อกลัวว่าลูกจะไม่มีสมาธิอ่านหนังสือสอบ เลยไม่ยอมบอกว่าเป็นมะเร็ง วันนี้ลูกชายทั้ง 3 คน รวมถึงน้องวันใหม่ ต้องเผชิญกับความสูญเสียอีกครั้ง แต่สิ่งที่ยังอยู่และชัดเจนที่สุด ก็คือความรัก ความอบอุ่น และสายใยของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ ที่ทำให้เรารู้ว่า ความรักในครอบครัวนั้นทรงพลังมากเพียงใด แม้คุณพ่อเลอพงษ์และคุณแม่งามทิพย์จะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่เชื่อว่าทั้งสองท่านยังคงเฝ้ามองและส่งกำลังใจให้ลูกๆทั้ง 4 คนอยู่เสมอ ทีมงานขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอส่งกำลังใจให้บอยปกรณ์ หน่องธนา พัฒน์และน้องวันใหม่ ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งครับ